มันจะน่ารักเกิน
เออโครมโครมโอเคโอเค เอาอีกท่าเอาอีกท่าเอาอีกท่า และนี่ครับ โครมเลยนะหนึ่ง
เอาทีละคนไหมเหมือนเวฟอะแบบคนหนึ่งกดแล้วอีกคนก็กดตาม
เออดีดี
โอ้โหขนาดนี้ยังยากเลยนะ
พอ ลุกขึ้นแล้วค่อยกดตาม
เออ
ถ้าอย่างนั้นมันโคตรยากเลยนะครับ
ผมว่า
เอาเลยไล่มาจากวง
เราค่อยๆแบบยังไงดีอะค่อยๆล้ม เรียงคนเนาะ เอามาจาก ชายชุดดำ ล้มคนแรก
พี่แซมยืนไม่ตรงอ่ะ
พี่แซมหันหน้ามา ทางเราหน่อยครับ อีกด้านหนึ่งสิพี่
ให้พูดง่ายกว่าก็ให้แซมทำก่อนก็ได้
กับหลังหัน กับหลังหัน กับหลังหันครับ <laughs> พี่หมอบด้วยยัง โอเคครับอุ้ยเอ้ยอย่างนี้ก็พอได้แล้วครับ มา หนึ่ง สองกดครับเบส เอานี่ เขากดแล้วนี่ ไป เอากดสิ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไว้ เออ
เอาใหม่
เฮ้ย โอเคมาเตอร์มาเตอร์อยู่ที่เดิมสิ
เร็วเดี๋ยวลูกมาสเตอร์ตื่น
เร็วเดี๋ยวลูกมาเตอร์ตื่นโอเคมาเอาใหม่เอาใหม่ มีเครียดมีเครียดเอาพร้อมครับ มาละมาละเลขสามมาละ อ้าวเจ๊ส้ม โอ้โห เอาไหม
มันกดไม่ไป อี เอาใหม่เอาใหม่คนไม่ต้องนับก็ได้คนที่มันจะกดไม่ก็กดไปเลย เอาเลยกดเลย ไหนๆเขาอยากมีส่วนร่วมฟังหน่อย
เออมีคนใหม่อยากเป็นส่วนร่วม เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ทำไมแซมมี่ไปคนละทาง
เออทำไม
มันหันหลัง
หันหน้าคนละทางกับเราอ่ะ
เออเอาไหมพี่แซมอ่ะ เออโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ก็นี่นะครับก็เป็นคลิปส่วนหนึ่งนะครับ ของการเล่นปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนภายใน TS นะครับ <laughs> ก็ถ่ายมาเพื่อขำขันเฮฮานะครับ ก็ วันนี้นะครับ เอา เรียกว่ายังไงดีอะเอาตัวละครนะครับอาเธอร์นะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าลุงนะครับ มาเล่นนะครับ <laughs> มากระโดดจะเล่นนะครับ ยังไงสนใจมาเล่นกับเรานะครับ ก็ เข้ามาที่ห้องแชทของเราได้นะครับ Greanfamily Fanpage นะครับ ชื่อห้องแชทนี้จะอยู่ในมันเซิร์ฟของเด็กโสดนะครับ ก็อาจจะมี 24 ชั่วโมง หรือว่า 12 ชั่วโมง 14 ชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ยังไงถ้าเจอก็เข้ามาพูดมาคุยกับเราได้นะครับ หรือว่าจะติดตามผลงานของเราที่ www.facebook นะครับ /Greanfamily นะครับ หรือว่า จะมาพูดคุยกับเราได้ที่โปรแกรมTeamSpeak 3 ครับ server greanfamily.tstserver.com นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผม แอดมินโดมอนนะครับ พร้อมกับญาติจิตมิตรสหายนะครับ พร้อมมาสเตอร์แอดมินส้มจี๊ดนะครับแอดมินแซมมี่นะครับ แล้วก็ ชายชุดดำและทุกคนนะครับ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ